ตลาดหุ้นไทยกำลังเผชิญกับความสับสนที่ไม่คาดคิด ในช่วงต้นสัปดาห์นี้ผู้คนจำนวนมากต่างตกตะลึงกับแรงขายที่ทะลักออกมาอย่างหนักหน่วงแม้ว่า นักวิเคราะห์จากหลายสถาบันจะมั่นใจว่าตลาดหุ้นไทยได้ผ่านจุดต่ำสุดไปแล้ว และคาดการณ์ว่าดัชนีหลักอาจพุ่งขึ้นไปทดสอบระดับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันสี่ร้อย จุดได้ภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้า หากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมซึ่งน่าจะจุดประกายความกระตือรือร้นในหมู่นักลงทุนอีกครั้งหนึ่ง แต่ความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงเหมือนกับว่าการโปรโมทตลาดหุ้นได้หมดอายุ ลงแล้วใช่หรือไม่ และนี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะนักลงทุนต่างชาติก็กลับมาสวมบทบาทผู้ขายอีกครั้งในช่วงนี้ ที่สำคัญกว่านั้นคือมีการเน้นย้ำซ้ำแล้วซ้ำอีกว่า หากรัฐบาล เสี่ยหนู สามารถผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้นที่เรียกว่า Quick Wins ซึ่งหมายถึงมาตรการที่ให้ผลลัพธ์รวดเร็วและเห็นได้ชัดเจน เช่นการลดภาษีชั่วคราว หรือการอัดฉีดเงินเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจอย่างฉับพลัน ออกมาได้เร็วเพียงใดความเชื่อมั่นของนักลงทุนก็จะฟื้นตัวอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้เม็ดเงินในระบบเศรษฐกิจหมุนเวียนได้อย่างมีนัยสำคัญแต่ภาพที่เราเห็นในตลาดหุ้นขณะนี้กลับสวนทางกับความคาดหวังนี้ โดยสิ้นเชิงนอกจากนี้ช่วงนี้ยังมีการหยิบยกตัวเลข เศรษฐกิจสำคัญที่อ่อนแอขึ้นมาพูดถึงอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นการส่งออกที่ลดลงการเบิกจ่ายของภาครัฐที่ชะลอตัวการลงทุนจากภาคเอกชนที่หดตัวหรือแม้แต่การบริโภคภายในประเทศที่ยังไม่ฟื้นตัวล้วนแต่เป็นปัจจัยที่กดดันดัชนีให้แกว่งตัวอย่างหนักแม้ว่าจะปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบห้าจุดศูนย์สาม จุดเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดแปดหก จุดด้วยมูลค่าการซื้อขายรวม สามหมื่นห้าพันห้าร้อย ล้านบาทแต่ข่าวลบเหล่านี้ก็ยังคงรบกวนจิตใจนักลงทุนอย่างต่อเนื่องทำให้รู้สึกเหนื่อยล้าอย่างแน่นอน และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปการที่ดัชนีสามารถประคองตัวได้ในครั้งนี้ส่วนใหญ่เป็นผลมาจากหุ้นเดลต้าที่ทะยานขึ้นอย่างก้าวกระโดดปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งร้อยหกสิบแปด บาทเพิ่มขึ้น เก้าจุดห้าศูนย์ บาท หรือคิดเป็น ห้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขายสูงถึง ห้าพันห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท ซึ่งส่งผลกระทบต่อดัชนีมากถึง เก้าจุดห้าศูนย์ จุดแต่ที่น่าสนใจคือหุ้นตัวนี้ไม่ได้สะท้อนภาพรวมเศรษฐกิจไทยอย่างแท้จริงเพราะมันเป็นเพียงหุ้นที่ใช้ในการปรับดัชนีขึ้นลงเท่านั้นนักลงทุนที่เข้ามาเล่นส่วนใหญ่ก็เป็นกลุ่มที่มีอิทธิพลสูงทำให้ยากที่จะคาดเดาแนวโน้มได้อย่างแม่นยำจริงๆพูดถึงการคาดเดาแนวโน้มขึ้นมาทั้งทีโมนิก้าก็อยากหยิบยกหุ้น PTT ที่เป็นพ่อพันธุ์ทองแท้มาพูดถึงสักเล็กน้อยเพราะหลังจากที่ขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เพื่อรับปันผลไปแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่แน่ใจว่าหุ้นจะยังคงพุ่งต่อหรือไม่ซึ่งเป็นผลจากวงรอบที่ผ่านมาที่ราคาหุ้นแกว่งตัวขึ้นลงในช่วงนี้มานานพอสมควรนอกจากนี้ยังโดนผลกระทบจากสถานการณ์ทางการเมืองกดดันในทางอ้อมด้วยโมนิก้าจึงแนะนำให้นักลงทุนพิจารณาการปิดตลาดที่ระดับ สามสิบสองจุดสองห้า บาทลดลง หนึ่ง บาท หรือคิดเป็น สามจุดศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองพันแปดร้อยสี่สิบ ล้านบาทว่ามันน่าสนใจหรือไม่แอร์ ต่อที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าหุ้น PTT ยังคงมีศักยภาพจากธุรกิจพลังงานที่แข็งแกร่งคุณคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองนี้ คล้ายคลึงกับสถานการณ์ของหุ้น PLANB ที่โค้งตัวลงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมาแม้ว่าผลการดำเนินงานโดยรวมจะยังพอผ่านได้และก่อนหน้านี้ก็เคยเด้งกลับขึ้นมาที่ระดับ สี่ บาท โมนิก้ามองว่าการปิดตลาดที่ระดับ สี่จุดสามสอง บาทลดลง ศูนย์จุดศูนย์หก บาท หรือคิดเป็น หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ล้านบาท เป็นระดับราคาที่น่าจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะเมื่อพิจารณาธุรกิจสื่อนอกบ้านที่คาดว่าจะเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆก็ทำให้หุ้นตัวนี้น่าสนใจยิ่งขึ้นยกเว้นว่าอาจมองผิดไปก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเอง ประเด็นเรื่องการมองผิดนี้เองที่ทำให้โมนิก้าต้องเอ่ยถึงหุ้น HMPRO อีกครั้งเพราะเดิมที่คาดว่าหุ้นจะแกว่งตัวขึ้นอย่างต่อเนื่อง เนื่องจากกำลังซื้อของลูกค้าเริ่มเพิ่มขึ้น แต่เมื่อตัวเลขเศรษฐกิจของประเทศไม่เป็นไปตามที่หวังหุ้นก็อ่อนตัวลงมาอีกครั้งและเริ่มสงสัยว่าแนวรับเดิมที่เส้นค่าเฉลี่ย เจ็ดสิบห้า วันบริเวณ เจ็ด บาทจะยืนหยัดได้หรือไม่ หลังจากที่หุ้นทรุดตัวลงมายืนที่ระดับ เจ็ดจุดสองห้า บาทลดลง ศูนย์จุดสองศูนย์ บาท หรือคิดเป็น สองจุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สองร้อยสาม ล้านบาทและนี่คือส่วนที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะบางคนอาจเห็นว่าเศรษฐกิจไทย ทยกำลังฟื้นตัวช้า แต่มีเสียงโต้แย้งว่าการลงทุนในธุรกิจค้าปลีกยังคงมีโอกาส หากรัฐบาลเร่งมาตรการกระตุ้นคุณเห็นด้วยหรือไม่ เช่นเดียวกับหุ้น SIRI ที่อยู่ในทิศทางขาลงโดยไม่มีปริมาณการซื้อขายมาพักใหญ่ๆก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้โมนิก้ากังวลไม่น้อยเพราะตามหลักการวิเคราะห์ทางเทคนิคอาการแบบนี้เรียกว่าเริ่มแยกวงซึ่งเกิดจากขาดข่าวดีมาสนับสนุนและมีความเป็นไปได้สูงที่หุ้นจะลงมาทดสอบแนวรับสุดท้ายที่ระดับ หนึ่งจุดสี่สอง บาทโมนิก้าจึงอยากให้นักลงทุนประเมินความเสี่ยงด้วยตัวเองว่าการปิดตลาดที่ระดับ หนึ่งจุดสี่สี่ บาทลดลง ศูนย์จุดศูนย์สอง บาทหรือคิดเป็น หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยมูลค่าการซื้อขาย แปดสิบ ล้านบาท ยังน่าสนใจหรือไม่แต่ที่นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจเพราะ เพราะบางคนอาจโต้แย้งว่าหุ้น SIRI มีโอกาสพลิกฟื้นหากเศรษฐกิจฟื้นตัวอย่างรวดเร็วคุณคิดเห็นอย่างไรกับมุมมองที่แตกต่างนี้ โมนิก้าและทีมงาน บี เอ ซี เค ทู Top Button